พระคำยามค่ำคืน เราต้องตรวจสอบจิตใจ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงตรวจตราดูเถิดและทรงทราบจิตใจของข้าพระองค์ ขอทรงตรวจสอบและประจักษ์แจ้งความคิด และความกระวนกระวายของข้าพระองค์ ในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ โปรดดูว่ามีสิ่งใดบ้างในตัวข้าพระองค์ ซึ่งไม่เป็นที่พอพระทัย และขอทรงนำข้าพระองค์ไปตามวิถีนิรันดร์ ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อที่ ยี่สิบสี่ ผมได้รับคำแนะนำให้ไปตรวจเช็คร่างกายจากผู้หวังดีหลายครั้งแต่ผมปฏิเสธ เพราะผมมองเห็นตัวเองด้วยสายตา และความรู้สึกว่าทุกอย่างสมบูรณ์ ออกกำลังกายเป็นประจำ มีความระมัดระวังและควบคุมอาหาร จิตใจมีความสุขดี น้ำหนักไม่ลดมีแต่ขึ้นจะขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็คือสิ่งที่ผมเห็นตามสายตาของตนและในสายตาคนอื่น จนวันนั้นที่ผมตัดสินใจไปตรวจเช็คร่างกายที่โรงพยาบาล ความจริงผมไปเพื่อเป็นเพื่อนภรรยาเท่านั้น คิดว่าทุกสิ่งจะเรียบร้อยและปกติดี แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น คือผลจากการเอ็กซเรย์บอกว่าที่ปอดผมมีก้อนเนื้อขนาด สามจุดห้า เซนติเมตร หลังจากเอ็กซเรย์พบก้อนเนื้อแล้ว หมอก็สั่งให้ไปทำ ที ซี สแกน และฉีดสีผลปรากฏว่ายังมีส่วนอื่นอีกมากกว่าที่เห็นจากภาพเอ็กซเรย์ รายละเอียดที่แพทย์ตรวจพบให้นำไปไปสู่การรักษาอย่างสมบูรณ์ ผมพูดเรื่องนี้เพื่อเตือนสติซึ่งกันและกันนะครับ อย่าประมาทและอย่าใช้ความรู้สึกตัดสินใจในทุกเรื่องของตนเอง บทเรียนสำคัญในเรื่องนี้คือการมองดูตัวเองด้วยสายตาของตนอาจจะไม่พบว่าเราบกพร่องอะไร ทุกอย่างดูดีหมด แต่เมื่อนำมาเอาสายตาทางศาสนามองดูเราอาจจะพบก้อนเนื้อร้ายที่เราไม่เคยพบ ถ้าเป็นเครื่องสแกนพิเศษจากสายตาของพระเจ้า เราจะพบรายละเอียดของเนื้อร้ายที่กำลังแพร่กระจาย โดยเราเองไม่เคยตระหนัก ดาวิดฉลาดพอที่จะไม่เอาสายตาตนเองหรือสายตาผู้อื่นมาตัดสินสิ่งที่อยู่ภายใน เขาต้องการผ่านการ ที ซี สแกน จากสายตาของพระเจ้า ขอทรงทราบจิตใจของข้าพระองค์ ขอทรงตรวจสอบและประจักษ์แจ้งความคิดกระวนกระวายใจ โปรดดูว่ามีสิ่งใดบ้างในตัวซึ่งไม่เป็นที่พอพระทัย และควรจะควรรู้จักตัวเราเองอย่างที่พระองค์รู้จัก เห็นตัวเองอย่างที่พระองค์เห็น และขอพระองค์รักษาเนื้อร้ายในจิตใจก่อนที่จะสายเกินแก้ อธิษฐานขอพระองค์ทรงนำจิตใจให้เดินไปอยู่ในทางของพระเจ้า พี่น้องที่รักทั้งหลาย ที่เคยให้พระเจ้าตรวจภายในใจบ้างหรือเปล่าในแต่ละวันที่ผ่านมา เราให้พระองค์ตรวจดูครั้งสุดท้ายเมื่อใด จงหาสถานที่และเวลาสงบสำหรับตนเองกับพระเจ้า อ่านพระวจนะเฝ้าเดี่ยวสำรวจตัวเอง อธิษฐาน พระเจ้าจะสำแดงความเป็นตัวตนอันแท้จริงของเรา ถ้าพบความผิดปกติ จงกำจัดเสีย เพื่อความรอดและความสุขของตัวเรา และบุคคลรอบข้าง และอนาคตที่จะเกิดขึ้นในบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถจะกำหนดและรู้ได้ล่วงหน้า ครับท่านผู้ฟัง ขอค่ำคืนนี้ ให้เราต้องตรวจสอบจิตใจของเราภายใน เบื้องหลังพฤติกรรมต่างๆ นิสัยต่างๆที่เรายังไม่รู้ หรือเหมือนมีสิ่งที่ไม่ดีเป็นกาฝากซ่อนเร้นอยู่ในชีวิตของเรา ท่านผู้ฟังครับ อธิษฐานร่วมกันก่อนนอน แล้วปัญหาต่างๆจะกระจ่าง และแสงสว่างจะมาสู่ชีวิตของท่านในครอบครัว ทุกอย่าง พระองค์จะทรงจัดเตรียมให้เราปลอดภัยเพราะเราทั้งหลายเชื่อและฟังในถ้อยคำของพระองค์ก็จะเป็นพระพรแก่ชีวิต ขอพระเจ้าทรงอวยพระพร สวัสดีครับ